สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ดาวพฤหัสย้ายดาวศุกร์เป็นเกษตร ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ราศีธาตุดิน นะ เป็นราศีประเภทปัสสาวะราศีหรือสัญลักษณ์เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์สี่เท้านั่นเองนะครับลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องดาวย้ายเราไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับสามกันยาครับดาวพระเกตนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎภพที่สามของดวงชะตา หกกันยาครับดาวอังคารนะย้ายมาสู่ราศีกัน ย้ายมาอยู่สู่ราศีกันเป็นมหาจักรนะครับ แล้วก็แปดกันยาคราวนี้แหละดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านย้ายจากราศี กันเข้าสู่ราศีตุลเป็นเกษตราธิบดีแล้วได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขานะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพอรินะใครบอกไม่ดีดีเพราะเป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะครับอ่าถือว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านเองเนี่ยจะได้มีแรง นะมีพลังในการที่จะแบบเข้าต่อสู้อุปสรรคปัญหาหรือ จะดีในเรื่องของการแข่งขัน นะครับการต่อสู้ช่วงชิงแข่งขันเนี่ยท่านจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวได้อุดมเกณฑ์และเป็นเกษตราธิบดีซะด้วยนะถือว่าโอเคเลยนะครับ จากวันที่แปดนะครับ พอวันที่สิบเจ็ดนี่ดาวอาทิตย์ครับเห็นไหมหนึ่งถึงสิบหกดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยทำกำกับไว้นะเป็นเกษตรนะก็ถือว่าดีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุมีความมั่นคงนะมีความมั่นคงเป็นเกษตรเล็งกับดาวพฤหัสนะเล็งกับดาวพฤหัสทีนี้ดาวอาทิตย์ครับสิบเจ็ดกันยาย้ายเข้าสู่ราศีกันนะย้ายเข้าสู่ราศีกันก็เรียกว่าเล็งตรงธาตุนะเล็งก็เรียกว่าอยู่ในมุมเรียกว่าตรีโกณธาตุ ตรีโกณธาตุของชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วพอวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับดาวพฤหัสครับถอยหลังข้ามราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรนะหลายท่านอาจจะเคยชมคลิปนะครับโหราจารย์ต่างๆเรื่องของดาวพฤหัสย้ายเนี่ยก็ย้ายแน่นอนยี่สิบแปดกันยาย้ายมาอยู่ที่มังกรทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างพิเศษเพราะอะไรเนี่ย เห็นไหมมันตรีโกณถึงลัคนา นะตรีโกณถึงลัคนาท่านแบบนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นตำแหน่งที่ให้คุณนะดาวอาทิตย์ด้วยอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะ พฤหัสอยู่ในภพสุภะ แถม ดาวเสาร์ก็ตรีโกณกับราหู นี่ตรีโกณกับอาทิตย์ตรีโกณกับพุธกับอังคารสนุกสนานคือชาวลัคนาราศีพฤษภนี่มีกำลังแล้วล่ะ ฟื้นหนึ่งดาวประจำตัวเป็นเกษตรนะสองได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์สามดาวตรีโกณถึงกันเสริมพลังธาตุธาตุดินนะครับเสริมพลังธาตุดินและคู่ดาวเนี่ยอาทิตย์ กับพฤหัสก็เป็นมิตรกันนะถึงแม้ว่า เนี่ยอีกคู่หนึ่งก็คือเสาร์กับราหูซึ่งเป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่ ดาวใหญ่นะเป็นดาวใหญ่เป็นดาวบาปเคราะห์ก็จริงนะครับแต่ก็เป็นดาวใหญ่ทีเนี้ยเขาเรียกว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยเวลาให้คุณก็อาจจะให้คุณแบบหวือหวานะเนี่ยมีดาวอาทิตย์ด้วยอาทิตย์ก็เป็นดาวบาปเคราะห์อาทิตย์ เสาร์ราหูเนี่ยลีลาก็ไม่ธรรมดาแหละแต่อยู่ในมุมที่ดีครับเพราะอะไรภพตนุก็ตัวตนปุตตะก็คือการเริ่มต้นสุภะนี่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเนี่ยตรีโกณธาตุเนี่ยถือว่าให้คุณต่อดวงชะตามีทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดเห็นไหมคือที่ดีเนี่ยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเขาอยู่เนี่ยดาวเจ้าเรือนเขาอยู่เมื่อดาวเจ้าเรือนเขาอยู่เนี่ยการตรีโกณเนี่ยก็จะเป็นการให้คุณนะ ถือว่าสวยงามและดาวพุธนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนี่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรเป็นอุดเรื่องเงินทองก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดูดีเลยทีเดียวนะครับดาวพฤหัสโคจรนะเข้าสู่ราศีมังกรธาตุดินเนี่ยได้ตำแหน่งนิจจพังคะนะดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมรดกตกทอดหลักทรัพย์โอ้โหดูดีเลยทีเดียวนะครับ ราหูก็มาจากภพกรรมะการงานก็ยังดูดีอยู่ไม่มีเสียหายนะครับเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ นะเริ่มต้น ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะตำแหน่งดาวเข้าสู่จุดดีหลายจุดโดยเฉพาะดาวประจำตัวครับมาตั้งแต่ต้นเดือนนะมาตั้งแต่ต้นเดือนก็คือวัน ที่ แปดกันยาแปดกันยาดาวศุกร์เข้ามาเป็นเกษตรก็โอ้โหต้นเดือนก็แจ่มเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ต้องกลัวนะว่าอยู่อลิอลิในที่นี้ก็อย่างที่บอกหมายความว่าแข่งขันต่อสู้ช่วงชิงได้รับชัยชนะนะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ก็ เข้าสู่เป็นเกษตรแบบนี้ถือว่าดีนะครับตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เขาเรียงตัวกันด้วยนะเรียงตัวกันสวยงามเนี่ยดูดูที่อาทิตย์ตรงนี้นะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดเนาะ เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาจนถึงสิบเจ็ดกันยาเนี่ยดาวอาทิตย์สถิตที่ราศีสิงห์เป็นเกษตร เนี่ยหลักทรัพย์อะไรต่างๆนานาดูดีมีความมั่นคงแล้วดาวพุธยี่สิบสามสิงหาเขาย้ายมาตรงนี้นะดาวศุกร์แปดกันยาย้ายเข้ามาตรงนี้ก็เนี่ยแหละครับดาวเรียงตัวแล้วเรียงตัวกันแบบสามเกษตร สามเกษตรก็คืออาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันสามดวงนี้นะครับเวลาเรียงตัวกันแล้วมีนัยยะ มีปฏิกิริยาเพราะว่าเป็นดาวพระเคราะห์วงในนะครับดาวอาทิตย์เป็นประธานฝ่ายจักรวาลเป็นประธานระบบสุริยะจักรวาล ดาวพุธ ถัดมาใช่ไหมดาวศุกร์ก็ถัดมาถัดมาจากดาวศุกร์เป็นอะไรโลกมนุษย์เนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยโลกมนุษย์ ตำแหน่งจักรราศีเนี่ยโลกจะหมุนไปทางนี้ ตามเข็มนาฬิกา ดวงดาวเนี่ยเขาโคจรทางนี้ทวนเข็มนะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้คือหกโมงเช้านะหกโมงเช้าฉะนั้นช่วงเวลา วันที่สิบ วันที่แปดกันยาเนี่ยนะ เนี่ยพอก่อนจะรุ่งเช้าอ่ะ ประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยเมื่อโลกหมุนโคจรเข้าหาดวงอาทิตย์ปั๊บเนี่ยท่านจะเจอดาวศุกร์ก่อนในช่วงหัวค่ำเราเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะเห็นไหมตีสี่ตีห้าเนี่ยเราจะเจอดาวศุกร์แล้วเห็นไหมอยู่ตรงนี้แล้วเราก็หมุนมาเนี่ยตีห้าครึ่งหกโมงเช้าก็เจอกันตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นลักษณะ ดวงดาวเขาโคจรแล้วมีพลัง นะครับเพราะว่าโลกเนี่ยอยู่ใกล้ดาวศุกร์อยู่ใกล้ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ นะฉะนั้นสามดวงนี้เขาเรียงกันเนี่ยเขาเหมือนกับส่งพลังอ่ะนะเคยดูหนังจีนไหมส่งพลังให้กันปึ๊บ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 เป็นทอดๆแบบนี้และถือว่าดีเพราะอะไรเพราะชาวลัคนาราศีพฤษภก็ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวดาวพุธคือดาวอะไรดาวการเงินดาวอาทิตย์คือดาวอะไรหลักทรัพย์โอ้โหนะดีถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้เริ่มต้นได้สวยงามครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ